ชาวเน็ตแฉนิสัยแท้จริงแฟนสาวคนใหม่ของเคลลี่ธนพัฒน์มีพฤติกรรมแอบคบซ้อน เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลไม่น้อย ที่นักแสดงรุ่นใหญ่สุดหล่ออย่างเคลลี่ธนพัฒน์เปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ หลังเลิกราอดีตภรรยาอย่างนายชนุตรา ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเคลลี่ธนพัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพใกล้ชิดกับหญิงสาวรายหนึ่งพร้อมแคปชั่นที่ระบุข้อความว่า Iceland Coffee หลังจากนั้นชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย รูปคู่มาแล้ว รวมไปถึงเพจดังอย่างเจ๊มอย108ที่ระบุข้อความว่า อุ๊ย เปิดตัวแล้วเหรอคะ หัวใจไม่ว่างแล้ว พี่แคลของน้อนป้อล่อกูเกิดมาเพื่อครองตัวโสด แดกชาบูจนอ้วนแล้วตายจากไป และล่าสุดต้องบอกว่าร้อนระอุในโลกโซเชียล เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาเตือนเคลลี่ธนพัฒน์และเผยถึงนิสัยแฟนสาวคนใหม่ ว่าเคยแอบคบซ้อน โดยชาวเน็ตรายดังกล่าวนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ จนทำให้หลายคนอาจตกอกตกใจ เมื่อข้อความดังกล่าวระบุว่า Happy New Year ค่ะพี่แคลลี่ ผู้หญิงเสื้อดำ พี่จุดๆๆนี้คะ เคยเป็นแฟนพี่ชายหนู แล้วก็แอบคบอีกคนซ้อนกันจนทุกวันนี้ ผู้หญิงร้ายมาก แต่ทว่าหลังจากนั้นเคลลี่ธนพัฒน์ก็ยังไม่ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ดังกล่าว หากเรื่องราวดังกล่าวเท็จจริงอย่างไร ต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ